สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการชั่วโมงสืบสวนนะครับ ทุกวันนี้สื่อสังคมออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของผู้คนทั่วโลกและในประเทศไทย และนี่คือจุดเริ่มต้นของแพลตฟอร์มยอดนิยมณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter และ Instagram Facebook ก่อตั้งตั้งแต่เมื่อปี 2547 มีผู้ใช้ทั่วโลกณขณะนี้ 2,300 ล้านบัญชี ถ้านับเฉพาะประเทศไทย มีผู้ใช้มากถึง 47 ล้านบัญชี มากเป็นอันดับ 8 ของโลก มาดูที่ Twitter นะครับในสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งเมื่อปี 2549 มีผู้ใช้ทั่วโลก 1,300 ล้านบัญชี มีผู้ใช้ในประเทศไทย 6 ล้าน5แสนบัญชี มากเป็นอันดับ 15 ของโลก และ Instagram ก่อตั้งเมื่อ 5 ตุลาคม 2553 ในสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับมีผู้ใช้ทั่วโลกณขณะนี้ 1,000 ล้านบัญชี ผู้ใช้ในประเทศไทย 12 ล้านบัญชี มากเป็นอันดับ 17 ของโลก ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมาแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้รับความนิยมมาก แต่คำถามก็คือว่าข้อมูลส่วนตัวของบัญชีผู้ใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ ถูกบริษัทต่างชาตินำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ซึ่งเราไม่มีทางรู้เลย ติดตามเรื่องนี้กับทีมข่าวชั่วโมงสืบสวนครับ
ถ้าเกิดว่าเรา โดนโซเชียลมีเดียครอบงำเนี่ยอาจจะโดนลดทอนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันไม่ได้ดีซะทีเดียว100%แล้วมันก็ไม่ได้แย่100%มันจะเส้นคาบเกี่ยวบางๆระหว่างจริยธรรม กับเงิน แต่ตอนนี้ผมว่าธุรกิจเขาเลือกเงินมากกว่า
ในโลกแห่งการสื่อสารที่ไร้ขีดจำกัด มนุษย์ก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ เพราะมันเข้ามามีบทบาทอย่างมากต่อชีวิตประจำวัน ทั้งการติดต่อสื่อสาร การดำรงชีวิต วัฒนธรรมและสังคม ทำให้การใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจูงใจคน ไม่ใช่เรื่องเหนือความจริงอีกต่อไป สารคดีเรื่อง The Great Hack ที่สร้างจากเรื่องจริง ได้เอามือขวาด้านการประชาสัมพันธ์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาแฉขบวนการปั่นกระแสในโลกโซเชียล โดยใช้ AI โจมตีคู่แข่ง จนทรัมป์สามารถเอาชนะฮิลลารีไปได้อย่างขาดลอย ไม่เพียงเท่านั้น สารคดีเรื่อง Social Dilemma ยังเอาคนที่เคยทำงานในยุคก่อตั้งแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมาแฉความจริงว่า บริษัทโซเชียลยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook กำลังทำอะไรกับข้อมูลลูกค้า ซึ่งแทบไม่น่าเชื่อว่าจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าในหลายประเทศ แล้วนำไปหาผลประโยชน์ทางธุรกิจ
เราอาจจะคิดว่า Product เหล่านี้มันฟรี แต่จริงๆมันไม่ฟรี เพราะว่าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเราไม่ใช่ ไปโกรธไปเกลียดเขา แต่เราต้องทำความเข้าใจกับธุรกิจ มีฝรั่งคนหนึ่งกล่าวว่า if product is free probably you are their product ก็คือหมายความว่าถ้าคุณใช้บริการเขาฟรีเนี่ย คุณนั่นแหละคือ สินค้าของเขา ลองนึกภาพหลับตาว่าถ้าพรุ่งนี้ทุกคนไม่โพสอะไรเลย ไม่มีใครโพส Facebook ไม่มีใครอัพ YouTube ธุรกิจเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะเขาไม่มี อะไรจะขายหรอกมันมีแต่ห้องว่างๆอ่ะใช่ไหมล่ะทุกวันนี้เนี่ยพวกเราต่างหากที่เป็นคนใส่ข้อมูลลงไป ในระบบเขาแล้วเขาก็เอาระบบข้อมูลพวกนี้มา ทำ Big Data ทำ Machine Learning ทำ AI อะไรต่างๆเพื่อนำเสนอ Advertising สินค้าและบริการซึ่งเขาก็บอกอยู่แล้ว
หากเปรียบโซเชียลมีเดียกับเหรียญที่มีสองด้าน ด้านหนึ่งมันถูกนำมาใช้เพื่อการโฆษณาและสร้างรายได้อย่างมหาศาล แต่อีกด้านกลับกลายเป็นอาวุธที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ทางการเมือง ด้วยการเข้าบงการความคิดนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรม ทั้งในชีวิตประจำวันและการเมือง
มันไม่ได้เกิดจากแพลตฟอร์มสักทีเดียว มันเกิดจากมันมีคนทำชุดข้อมูลขึ้นมาชุดข้อมูลที่เขาอยากให้เป้าหมายเห็น ชุดข้อมูลที่ไม่ดีอ่ะ อาจจะเรื่องจริงหรือไม่จริงไม่รู้ล่ะแต่เป็นเรื่องที่อ่านแล้วเนี่ยพอดูแล้วเนี่ยจะต้องไปเกลียดคนนี้เกิดความเกลียดชังขึ้นมา
ฉากหนึ่งในสารคดีเรื่อง Social Dilemma สะท้อนให้เห็นภัยจากการเสพติดโซเชียลมีเดียที่เข้ามาสั่นคลอนสถาบันครอบครัว ไม่ต่างจากสังคมไทยในปัจจุบันที่สมาชิกในครอบครัวทะเลาะกัน พ่อแม่ลูกไม่สามารถพูดคุยกันเรื่องสถานการณ์การเมืองได้ โดยเฉพาะการกล่าวถึงสถาบันที่สูงสุดของประเทศ
ถ้าเป็นครอบครัวพี่ก็มีนะแต่ไม่ได้รุนแรงเพราะว่าพี่จะค่อนข้างทำตัวเป็นกลางแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นเขาเพราะว่าพี่ก็มองว่าเอ้ยเราเกิด ในยุคสมัยที่ต่างกันประวัติศาสตร์ต่างกันการรับรู้ก็ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอามาพูดกันเรามาเถียงกันมันก็ไม่จบ เพราะฉะนั้นพี่ก็คุณมีความคิดเห็นคุณเสนอความคิดเห็นได้พ่อกับแม่คิดอย่างนี้ลูกคิดอย่างนี้แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้คือไม่พยายามที่จะไม่เอามาพูดกันให้เกิดความรุนแรงในครอบครัว
ในปัจจุบันมีบางเรื่องนะครับ ที่พูดจากันไม่รู้เรื่องในครอบครัวนะครับซึ่งโซเชียลมีเดียเนี่ย ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอิทธิพลหลักเลย
ดร.วรัตน์ ครุจิต หนึ่งในคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชน เทคโนโลยีสารสนเทศ บอกถึงสาเหตุที่ทำให้โซเชียลมีเดียเข้ามามีอิทธิพลกับสถาบันครอบครัว นั่นเป็นเพราะเทคโนโลยีได้เข้ามาสร้างพลังให้กับคนรุ่นใหม่ กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังทำให้พวกเขาคิดว่ามีความรู้ความชำนาญมากกว่าผู้ใหญ่ และมองผู้ใหญ่ล้าหลังจนโลกสองใบที่มีสายใยในครอบครัวเป็นส่วนเชื่อมกันอยู่ ค่อยๆแยกออกจากกัน
โซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขามีข้อมูลนะครับยุคสมัยนี้เป็นยุคของอำนาจการสื่อสารใครมีข้อมูลถือว่าคนนั้นเนี่ยมีพลังเขาไปเห็นข้อมูลอะไรนะที่เอามาโพสต์ลงมาในออนไลน์หรืออะไรอะไรก็ตามเนี่ย บางทีเป็นข้อมูลที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ตื่นเต้นดีใจนะครับเกิดความ รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับเจอโลกใหม่ เจอความคิดเห็นใหม่ๆ แต่ว่าเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมีเรื่องที่เท็จค่อนข้างมากบางทีมากกว่าเรื่องจริงด้วยซ้ำ
คำถามที่น่าสนใจ คือวิธีการประมวลข้อมูลส่วนบุคคลจากสื่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆทำกันอย่างไร และจะถูกนำไปใช้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองได้อย่างไร
AI มาเลือกให้ ถ้าเกิดผมอ่านง่ายๆผมเปิด Facebook มา ผมชอบกีตาร์ ผมชอบเครื่องดนตรี ชอบเล่นเปียโน มันก็จะมีแต่เรื่องราวกีตาร์เปียโนมาให้ผมเนี่ย ถ้าผมไม่ตีกอล์ฟผมไม่เคยไปไลค์เพจกอล์ฟ ไม่เคย ไปกดอะไรเลยอะสนามกอล์ฟไม้กอล์ฟ ไม่มีขึ้นมาหาผมเลย มันจะเอา เลือกเฉพาะสิ่งที่เราเนี่ย ชอบมาให้เราเห็นมันตั้งแต่คุณอยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลสมมตินะ คุณไม่ค่อย happy รัฐบาล แล้วคุณไปไลค์เพจที่มันเป็นเพจที่ ไม่เอารัฐบาลอ่ะ คุณก็จะเจอแต่คนคอมเมนต์ใช่ไหม คนคอมเมนต์ในเพจตรงนั้นอ่ะ มันไปทางเดียวกันหมดเลย ในทางเทคนิคเขาเรียก echo chamber effect เหมือนกับว่า คุณตะโกนออกไปในห้องปิด แล้วคุณก็ได้ยินเสียงตัวเองกลับมา เพราะนั้นคุณอยู่ในโลกที่มันอยู่ด้านเดียว
นี่ไม่ใช่เรื่องเหนือความจริง เพราะฉากหนึ่งในสารคดีเรื่อง The Great Hack ได้เปิดเผยเกี่ยวกับการนำเสนอขายของ Cambridge Analytica ว่าพวกเขาคือตัวแทนการเปลี่ยนพฤติกรรม และเป้าหมายสูงสุดของการสื่อสาร คือทำให้คนเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม ในโลกยุคปัจจุบัน การเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ประท้วง ม็อบในหลายประเทศ มักใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร หรืออาจจะมากกว่านั้น ทั้งในฝรั่งเศส อเมริกา ฮ่องกง ไม่เว้นแม้แต่ในไทย
ท่านผู้ชมครับเมื่อมนุษย์ไม่สามารถที่จะลบแอปพลิเคชันออกจากสมาร์ทโฟนได้ถ้ายังจำเป็นต้องสื่อสารกับบุคคลภายนอก ในขณะเดียวกันรัฐบาลไทยเองก็ไม่มีอธิปไตยไซเบอร์ในการที่จะไปล้วงข้อมูลหรือลบแอปพลิเคชันที่มีปัญหาได้ ฉะนั้นทางออกของเรื่องนี้ก็คือว่า ทุกคนที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียจะต้องมีวิจารณญาณในการเสพสื่ออย่างรู้เท่าทัน เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่พยายามชักใยอยู่เบื้องหลัง Telegram ได้กลายเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมของผู้ชุมนุมทางการเมืองณขณะนี้ ไม่ว่าจะใช้เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสาร การนัดรวมตัวกัน และการเคลื่อนไหวทางการเมือง ร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นๆ ภาพรวมที่เกิดขึ้นทำให้เห็นนะครับว่าการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้น มีประสิทธิภาพเห็นผลได้อย่างชัดเจน แต่คำถามที่ตามมาก็คือว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้เป็นเพียงแค่ช่องทางในการสื่อสาร หรือเป็นอาวุธร้ายแรงที่สร้างความแตกแยกกันแน่ ติดตามเรื่องนี้กับทีมข่าวชั่วโมงสืบสวนครับ
แอปพลิเคชัน Telegram เป็นแอปที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแค่ดาวน์โหลดก็สามารถใช้งานได้ในทันที มีความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวสูง มีระบบการป้องกันอัตโนมัติทำให้การสอดแนมของหน่วยงานภาครัฐ กลายเป็นขยะไปได้ และสามารถตั้งค่าการป้องกันขั้นสูง ได้ด้วยระบบสนทนาลับ ซึ่งข้อความที่ถูกเข้ารหัสนี้ แม้แต่ทีมงานของ Telegram เอง ก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ เมื่อมีการลบข้อความจากฝั่งหนึ่ง ข้อความของอีกฝั่งหนึ่งก็จะถูกลบไปด้วย มีระบบแอดมินที่สามารถเขียนข้อความให้สมาชิกรับทราบได้เพียงทางเดียวเท่านั้น เหมาะสำหรับการนัดหมายต่างๆ โดยเฉพาะการชุมนุมขนาดใหญ่ แต่ขณะเดียวกัน ผู้ใช้ก็สามารถตั้งค่าทำลายข้อความได้ ซึ่งจะทำให้ไม่เหลือหลักฐานใด ๆ ให้ถูกตรวจสอบ หากพูดถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดีย ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และการรับรู้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ และอาจมีการชักชวน การทำกิจกรรม เหมือนกับที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นรูปแบบโมเดลที่ประเทศไทยจะได้พบเจอ และทำในลักษณะคล้ายกัน โดยการชักชวนผ่านโซเชียลมีเดีย
อย่างแรกเลยเป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็ความชื่นชอบหรือรสนิยมนะครับแล้วก็ผสมกับการได้รับข้อมูลนะครับก็เลยประติดประต่อเป็นความชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ ถ้าคิดเห็นหรือชอบไปในทิศทางเดียวกันก็จะเกิดเป็นกลุ่มทีนี้ถ้าเกิด มาในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองก็อาจจะมีความชื่นชอบ ในกลุ่มการเมืองหรือไม่ชื่นชอบในอีกฟากหนึ่ง คือเกิดความเห็นต่างเพราะฉะนั้นเนี่ย การปลุกระดมการชักชวนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีความเป็นเสรีในการรับรู้นะครับสื่อต่างๆเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีการปิดกั้นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าถึงก็ง่ายแล้วก็อาจจะมีการชักชวนนะครับแล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นในต่างประเทศมีตัวอย่างให้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นรูปแบบหรือโมเดลที่ ประเทศไทย ได้พบแล้วก็อาจจะมีการทำลักษณะคล้ายๆกันโดยผ่านการชักชวนผ่านโซเชียลมีเดียก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพราะว่า ในทันทีที่มีการ มีข่าวนะครับว่ารัฐบาล อาจจะปิดนะครับปิดกั้น เพจหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเขาก็หาช่องทางสำรองที่จะไปที่ช่องทางอื่น Telegram ก็เป็นหนึ่งทางเลือกเป็นแพลตฟอร์มอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ เขาอาจจะใช้เป็นทางเลือก
ทีมข่าวชั่วโมงสืบสวนได้พูดคุยกับหนึ่งในผู้เล่นโซเชียลมีเดียต่อการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร โดยเขายอมรับว่าการติดตามข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทำให้รู้ได้อย่างหนึ่งว่าข่าวการเมืองมีความสำคัญกับตัวเขามาก และเชื่อว่าข่าวการเมืองเข้าไปถึงกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย โดยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และการแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียสามารถทำได้และเปิดกว้างทำให้คนรุ่นใหม่หันมาเสพสื่อชนิดนี้แทน และเมื่อเสพสื่อชนิดนี้เป็นประจำทุกวัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าการคิดเห็นในทิศทางเดียวกัน ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกัน หรือพูดคุยกัน แต่กลับมานัดรวมตัวกัน ก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกับตัวเขาที่เสพสื่อค่อนข้างมากในแต่ละวัน ทำให้เขาตัดสินใจเข้าร่วมชุมนุมมาครั้งหนึ่ง
อย่างที่เราเห็นกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือทุกคนก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันคือพลังเงียบซึ่งสามารถแบบทำให้ทุกคนอะเข้าถึงหากันได้มากขึ้นทางที่ไม่ได้รู้จัก ก็ได้รู้จัก จากการที่แบบว่าไม่มีสิ่งอะไรเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้จนทุกวันนี้ค่ะสื่อสังคมโซเชียลเนี่ยมันเป็นเรียกว่าอะไรพลังเงียบ แต่พลังเงียบมันคือพลัง ที่สามารถทำให้ทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นได้แค่เราโพสลงไปอย่างเงี้ย จาก1ไป2จาก2ไป3จาก3ไป5ไป11คือจากการที่แบบกดไลค์กดแชร์หรือว่ารีทวิต
ผลของการเล่นโซเชียลมีเดียทำให้บางครอบครัวเกิดปัญหาขึ้นในการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกัน จนนำมาสู่ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แตกร้าว
ตอนนี้เป็นปัญหาเยอะมาก คือตอนนี้เด็กๆที่คลินิกหรือ มาทางหลังไมค์ของเพจเนี่ยเยอะมากก็คือ พ่อแม่ใช้วิธีการแบบข่มขู่ ตัดพ่อตัดลูกบางคนไม่ให้เข้าบ้าน หมอเจอคนไข้คนหนึ่งบอกว่าพ่อบอกเลยว่าศพก็ไม่ไปรับอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งเหล่านี้จริงๆมันต้องกลับมาถามตัวเองว่าเอ๊ะเราทำเนี่ยเราต้องการอะไร เราไม่ได้พูดสิ่งที่เราต้องการออกไปสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือพ่ออยากให้ลูกปลอดภัยพ่อเป็นห่วงลูกแต่เราพูดมันออกมาด้วยภาษาของการข่มขู่ตัดรอนทำให้เขาเกิดความรู้สึกแย่กับตัวเองทำให้เขารู้สึกแย่กับทางเลือกของเขาเพราะฉะนั้น หมอคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เป็นประโยชน์กับใคร
ทางออกที่เกิดขึ้นคือการเปิดพื้นที่พูดคุยกัน อย่ายึดความต้องการของคนใดคนหนึ่งเป็นหลัก เพราะจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกยุคข้างหน้า ทุกคนจะไม่เห็นในเรื่องที่เหมือนกันได้ทุกเรื่อง แต่จะทำอย่างไรที่เราจะยืนร่วมกันได้ โดยที่ไม่ทำร้ายกัน นั่นคือประชาธิปไตยที่จะเกิดขึ้นในบ้าน
เราจะคุยกับลูกยังไงนะคะการคุยกับลูกก็คือการรับฟังลูกการรับฟังความต้องการของลูกรับฟังความรู้สึกของลูกนะคะแล้วก็หาจุดยืนร่วมซึ่งจริงอันนี้หมอคิดว่ามันดีมากเพราะมันได้ฝึกในบ้านว่าเอ๊ะทำยังไงที่ความต้องการทั้งสองฝั่งเนี่ยมันถูกมองเห็นเขาจะทำยังไงให้เราลดความกังวลต่อความไม่ปลอดภัยของเขาทำยังไงที่เขาเองก็จะลดบางอย่างเพื่อทำให้เรารู้สึกสบายใจ ถ้าเขาจะไปเขาจะไปยังไงให้ปลอดภัย
การบังคับใช้กฎหมายก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่จะป้องกันความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
สื่อสารเนี่ยนะครับผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเรื่องเสรี นะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับทุกคนสามารถมีสิทธิ์สื่อสารติดต่อกันได้เพียงแต่ว่า เรามีกฎหมายนะครับพรบคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะมาตรา 20 ในการปิดกั้นข้อมูลหรือเรียกว่าการบล็อกเนี่ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องมีเงื่อนไขนี่มีอยู่ 4 ประการ อย่างแรกเลยคือผิดพรบคอมพิวเตอร์ อย่างที่ 2 คือผิดกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์ อย่างที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับแล้วก็อย่างที่4เนี่ยเป็นเรื่องที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและสิทธิศีลธรรมอันดีของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้าเงื่อนไข 4 อย่างเนี่ยก็สามารถที่จะปิดกั้นได้ แต่ การ กระบวนการเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับ ต้องมีการประชุมพิจารณาของคณะกรรมการ แล้วก็ ยื่นเรื่องต่อศาลให้ศาลท่านเนี่ยมีคำสั่งปิดกั้น ถึงจะเอาคำสั่งศาลเนี่ยมาให้ผู้ให้บริการในการปิดกั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการ 1 เยอะ 2เนี่ยผ่านการพิจารณาของศาลท่าน ซึ่งเราไม่มีทางแทรกแซงอยู่แล้ว อันนี้ต้องเรียนตรงคือดุลพินิจของศาลท่าน ถ้าเห็นว่า เรื่องที่ส่งให้ปิดกั้นเนี่ย มันไม่เข้าข่ายความผิด ท่านอาจจะไม่มีคำสั่งปิดกั้น เพราะนั้นก็ปิดกั้นไม่ได้ แต่ถ้าดุลพินิจของศาลท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับเห็นว่าสมควรปิดกั้นก็จะปิดกั้นตามกฎหมาย ครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวในทางการเมืองก็เช่นกัน ถ้าเป็นการสื่อสารนะครับหรือส่งต่อข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร 4 อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยก็สามารถกระทำได้ แต่เมื่อไหร่ที่เข้าข้อกฎหมาย 1 ใน 4 อย่าง หรือหลายหลายอย่างใน 4 อย่างเนี่ยนะครับ ทางราชการก็สามารถที่จะเสนอปิดกั้นได้
ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือการเจรจาเพื่อลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับ การเสพสื่อทางโซเชียลมีเดียก็เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน จะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับมาซะก่อนนะครับว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแท้จริงหรือไม่ ก่อนที่จะมีการเชื่อหรือส่งต่อให้กับบุคคลอื่น ไม่อย่างนั้นแล้วเรื่องร้ายแรงที่เกิดขึ้นอาจจะสร้างความเสียหายจนยากที่จะเรียกกลับคืนมาใหม่ได้ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของชั่วโมงสืบสวนประจำสัปดาห์นี้ กลับมาพบกับผมและทีมข่าวชั่วโมงสืบสวนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
อาจารย์นพดล กรรณิกา
ใช่ค่ะ ล่าสุดนี้มีการพูดถึงโพลที่ไปสำรวจมานะคะ อาจารย์นพดล กรรณิกานะคะ ก็เป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนะคะ ก็นำเสนอผลสำรวจภาคสนามค่ะ เรื่องต่างชาติอย่ายุ่งเรื่องของคนไทย ไปเก็บผลสำรวจนะคะ ด้วยระบบเน็ตซุปเปอร์โพล 21,393 ตัวอย่างในโลกโซเชียลค่ะ รวมไปถึงเสียงประชาชนในสังคมดั้งเดิม 1,742 ตัวอย่าง เขาเก็บข้อมูลมาหลายวันนะคะ ปรากฏว่าส่วนใหญ่ค่ะ 98.3% บอกว่าขอต่างชาติรักษาความเป็นมหามิตรประเทศกันมายาวนาน ปล่อยให้ประเทศไทยมีอิสระเสรีภาพแก้ปัญหาเอง มันเป็นเรื่องของประเทศไทย รองลงมาผลสำรวจ 97.6% บอกว่าต้องการให้นักการเมืองพรรคการเมือง ร่วมมือกับประชาชน แก้ปัญหาภายในประเทศไทยด้วยกันเอง อย่าชักศึกเข้าบ้าน อย่าพาต่างชาติมาแทรกแซงแล้ว 97.5% ค่ะ ยังบอกว่านักการเมืองพรรคการเมืองบางพรรคแกนนำม็อบบางคน ร่วมมือต่างชาติ ช่วยยุยงปลุกปั่นความแตกแยกของคนในชาติ หวังแลกผลประโยชน์กัน ยังมีอีก 97.1% นะคะ ในโพลของซุปเปอร์โพลที่ระบุว่าต่างชาติเนี่ยเข้ามาแทรกแซง อ้างความชอบธรรม หลังประเทศไทยพังพินาศเข้ามาจัดระเบียบกอบโกยผลประโยชน์ชาติไทยไป แล้ว 87.6% ค่ะ บอกว่าต่างชาติเนี่ยอย่าเข้ามายุ่ง ยุยง ปลุกปั่น ปั่นกระแส สนับสนุนม็อบ เพราะหวั่นว่าจะพังพินาศเหมือนหลายประเทศทั่วโลกที่ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงนะคะ ผลสำรวจก็ระบุถึงลิเบีย ฮ่องกง ตูนิเซีย และกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางค่ะ ซึ่งทุกวันนี้เองประชาชนในแต่ละประเทศก็ถือว่าเป็นทุกข์
ครับ
แล้วก็เดือดร้อนหลังความแตกแยกของคนในชาติรุนแรงบานปลายนี่นะคะ
ครับ และที่น่าสนใจครับผลสำรวจเสียงประชาชนในโลกโซเชียลนะครับ
ค่ะ
มีข้อความการเมือง4ข้อความ ได้แก่เยาวชนปลดแอก
ค่ะ
หยุดคุกคามประชาชนสู้เป็นไทยถอยเป็นทาส What Happened in Thailand 4ข้อความนี้นะครับมีข้อมูลที่น่าพิจารณาคือ กลุ่มผู้ใช้งานเคลื่อนไหวสูง High Active Users นะครับระดมปั่นกระแสเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยจากต่างประเทศ
ค่ะ
อันนี้ข้อมูลจากอาจารย์ดร.นพดล กรรณิกานะครับ
ซุปเปอร์โพล
เยาวชนปลดแอกหยุดคุกคามประชาชนสู้เป็นไทยถอยเป็นทาสและ What Happened in Thailand 4ข้อความนี้ มีการระดมปั่นกระแสจากต่างประเทศเข้ามาในไทย ทำให้เกิดภาพลวงตาสูงกว่าความเป็นจริงประมาณ7เท่า
โอ้
ค้นพบ เมื่อมีจำนวนผู้เคลื่อนไหว 10,000 เนี่ยจะทำให้เห็นว่าเป็น
ค่ะ
70,000 ถ้ามี 100,000 จะทำให้เห็นว่าเป็น 700,000 ถ้ามี1 ล้านจะทำให้เห็นว่าเป็น7 ล้าน
โห
การศึกษายังพบได้ว่ากลุ่มผู้ใช้งานในโลกโซเชียลที่มีความเคลื่อนไหวสูงขับเคลื่อนข้อความการเมืองใน30 วันที่ผ่านมามาจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยมีจำนวนมากกว่ากลุ่มผู้ใช้งานในโลกโซเชียลที่เคลื่อนไหวสูงในประเทศไทยเสียอีก
ค่ะ
บางข้อความการเมืองเพื่อยุยงปลุกปั่นกระแสเกือบ200 เท่ามากกว่าความเป็นจริงในประเทศไทยเพราะมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
เช่น ข้อความการเมืองที่ว่า What happened in Thailand มีจำนวนในประเทศไทยเพียง 12,290 บัญชี เมื่อรวมกับต่างชาติพบว่ามีจำนวนมากถึง 2,379,617 บัญชีผู้ใช้งาน นั่นแสดงว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปั้นจากต่างประเทศ
ค่ะ
ย้ำนะครับนี่ข้อมูลจากดร.นพดล กรรณิกาผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพล
ค่ะ
แล้วข้อน่าพิจารณาคือข้อความการเมืองที่ว่าหยุดคุกคามประชาชนมีกลุ่มบัญชีเคลื่อนไหวสูงอยู่ในประเทศจำนวน 20,517 บัญชีแต่มาจากต่างประเทศ
อืม
1,557,871 บัญชี ข้อความเยาวชนปลดแอกมีอยู่ในประเทศ 24,440 บัญชีแต่มาจากต่างประเทศ 636,715 บัญชี
อืม
ข้อความปั่นกระแสที่ว่าสู้เป็นไทยถอยเป็นทาสมีเหลืออยู่ในประเทศเพียง849 บัญชีรวมต่างประเทศก็มีเพียง852 บัญชีคือเริ่มลดลงแล้ว
ค่ะ
นะครับนี่เป็นข้อมูลที่บ่งชี้ว่ามีขบวนการยุยงปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกของคนในชาติจริง และกำลังสุมหัวกันอยู่ทุกวันเพื่อเป็นไปตามเป้าหมายของขบวนการสร้างความแตกแยกของคนในชาติเหมือนกับหลายๆประเทศเช่นลิเบียตุนิเซียเกาะฮ่องกงรวมถึงประเทศในตะวันออกกลางสุดท้ายองค์กรต่างประเทศรัฐบาลต่างชาติจะอ้างความชอบธรรมเข้ามาจัดระเบียบในประเทศและกอบโกยหาผลประโยชน์นะครับผอ.ซุปเปอร์โพลกล่าว
ค่ะ